สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจ้เปิ้ลสายฮาพา FC มานะคะ มาชมมาเที่ยวก่อนจะถึงปีใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ดูนี่นะคะที่นี่ก็จะเป็นที่ไหนนะคะ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ มาดูกันนะคะ สะพานเทพสุดาพี่น้องค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำการก่อสร้างนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ฝากช่องนะเด้อพี่น้องเด้อข้างหน้าของเรานี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ ขี่มันจะมีรถขี่ลงไปข้างล่างนะคะพอเลี้ยวลงไปข้างล่างก็จะมีแพนะคะ เป็นซุ้มแพแต่ละซุ้มละซุ้มนะคะ แม่ค้าแม่ขายก็จะขายของกัน มีปลาย่างกุ้งย่างปลาเผากุ้งเผา ส้มตำลาบน้ำตกส้มตำต่างๆ นานานะคะนู่นนะคะเขาก็จะมารอขึ้นแพกันนะคะ แล้วก็จะล่องออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าคะนี่ก็จะเป็นแพที่ล่องออกมาข้างนอก แล้วก็จะมีเรือนะคะ เรือปั่นแพออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเด้อพี่น้องค่ะใครสนใจก็มาได้เลยนะคะมีเด็กมาเล่นน้ำกันด้วยนะคะนี่เห็นไหมเขามีห่วงยางให้ด้วย แต่มันไกลเนาะไกลมากๆ FC คงมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะเขาจะพาล่องออกมาไกลมากๆ น้ำจะใสเย็นเห็นตัวปลาเพิ่นวะพี่น้องเห็นบ่คะพามานะคะ พามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก่อนจะถึงปีใหม่ต้อนรับปีใหม่พ.ศ. 2565 นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสะพานเทพสุดานะคะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ข้างหน้าของเราก็จะเป็นกระชังปลาเป็นกระชังปลานะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่เลี้ยงปลานิลเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรก็หลายอย่างอยู่นะคะ มีเขาเลี้ยงกุ้งฝอยก็มีนะคะเห็นบ่พี่น้องค่ะไกลๆนู่นสวยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสะพานใหญ่มากนะคะ มีที่ให้เดินเล่นด้วยนะคะ สะพานเล็กๆนะคะเนี่ยเห็นไหมช่องเล็กๆให้เราเดิน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็จุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นแพ เป็นจุดล่องแพนะคะ เป็นจุดล่องแพเราก็มาถึงแล้วก็ขี่รถลงไปข้างล่างนะคะ ก็มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็จะมีแพแต่ละแพให้เลือกนะคะ เราจะนั่งแพอันไหนอันไหนนะคะ พาเพื่อนพาพี่พาน้องมากับพ่อกับแม่มากับญาติพี่น้องหรือใครก็ได้นะคะ ลงที่แพแล้วก็เรือเขาก็จะปั่นออกมานะคะ พาล่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่ท่านอยากพักตรงไหน อยากชมวิวตรงไหนเขามีเพลงเปิดให้ฟังด้วย มีคาราโอเกะด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงร้องคาราโอเกะอยู่เด้อพี่น้องค่ะนะเสียงเพลงขึ้นแล้วนะคะ ได้ยินไหมคะ แล้วก็จะสั่งอาหารอะไรเขาก็จะมีนำมาส่งให้ทีหลังนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เต้นกันกลางแพเลยนะคะโอ้โห